อืม เห็นป้าป้าเรามาเดินชมสวน ดูนู่นดูนี่ เก็บพงเก็บผัก อืม เห็นป่ะ ใช้ Google ถ่าย ถามหา ไม่ไม่รู้จักผัก ไม่ไม่รู้จักพืชผักอะไรก็ถ่ายเห็นไหมจ๊ะ นี่ ถ่ายจุ๊ก เดี๋ยวมันก็จะบอกเอง
นี่
ว่าต้นอะไร <laughs> เออมะระดิมะระจีน เช้าเช้าอากาศดี พอดีเห็นป๊าป๊าเดิน มาดูสวนก็เลยถ่ายสักนิดนึง เนี่ยปลูกผักกินเองมันก็ดีอย่างนี้แหละ เก็บนู่นเก็บนี่กินสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป พืชผักต่างๆของเรา ปลอดสารพิษ เห็นไหมจ๊ะ อยากรู้พืชชนิดไหน ก็ใช้ Google ถ่ายรูปปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะหาเดี๋ยวมันก็จะบอกให้ ว่าเป็นต้นอะไร มันจะมีให้เลือกไงมีให้เลือก คือมันไม่ได้แม่นยำขนาดที่แบบถ่ายปุ๊บรู้ปั๊บนะ Google มันจะต้องแบบประมวลผลก่อนไง จะต้องแบบว่าหาข้อมูลก่อน ใบลักษณะนี้ คือต้นพืชชนิดไหน เพราะบางอย่างใบมันเหมือนกัน <laughs> เนี่ย เมื่อกี้ป้าป้าถ่ายมะระจีน เห็นไหม เออ ถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายใบไปเดี๋ยว มันก็จะแยกแยะจำ จำแนกให้เรา ว่าเป็นต้นอะไร สนุกดีนะ ใครที่แบบว่า เอ่อ ไม่รู้วิธีไม่รู้จักพืชตรงนู้นตรงนี้ก็ใช้แอป Google นี่แหละ ถ่ายเลย
มะเดื่อ
นะ มะเดื่อฝรั่ง มันบอกว่า Google บอกว่า
เห็นมะเดื่อ
แน่นะ Google ก็จะบอกมะเดื่อ แต่มันบอกไม่สามารถบอกชนิดได้ไง มันไม่บอกสายพันธุ์ เนี่ย อย่างเงี้ยป้าป้าถ่าย เนี่ย ถ่ายนี่ นะ เดี๋ยวมันก็จะบอก อ้วงอ้วงอ้วงเห่าเสียงดังมากเลย เสียงดังมากเลยนะอ้วงนะ เสียงดัง เข้าใจไหมเนี่ยเสียงดัง
มะเขือพวง
เห็นไหมมันก็จะบอกมะเขือพวง คือ ถ่ายใบมะเขือ เนี่ย สมมติถ่ายใบมะเขือเนี่ยป้าป้าต้องถ่ายนี่นี่ โหนี่ของศิริราชออร์แกนิกการ์เด้นเนี่ยได้ได้ทำเมล็ดพันธุ์แล้วเดี๋ยว เนี่ยถ่ายถ่ายถ่ายใบ ถ่ายใบเนี่ย Google มันจะไม่สามารถจำแนกได้ ว่าเป็นมะเขือพันธุ์อะไรนะ เออต้องถ่ายที่ผลของมะเขือ มันถึงจะบอกได้ เพราะฉะนั้นคนมือใหม่หัดปลูกเนี่ย ไม่รู้พืชชนิดนู้นชนิดนี้ ก็ต้อง ใช้ ลองใช้ดู
มันบอกมะเขือเปราะ
เออเห็นป่ะแต่จริงๆมันเป็นมะเขือนี่ไง นี่ มันเป็นมะเขือนี่มะเขือลายมะเขือตอร์ปิโด แล้วแต่ใครจะเรียกเห็นไหม คือถ้าถ่ายแต่ใบเนี่ยมันจะไม่รู้ Google มันจะไม่รู้นะ <laughs> ต้องถ่ายที่ผล เนี่ยอย่างเงี้ยป้าป้าถ้าป้าป้าถ่ายที่ผลเนี่ย
อืม
เนี่ยมันก็จะบอกได้ ว่าเป็นมะเขือพันธุ์อะไรไง คือมันยังคือ Google มันยังมีข้อจำกัดของมันเองนะจ๊ะ มันไม่ได้แบบว่าสมองมันเหมือนมนุษย์ซะเมื่อไหร่อ่ะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างมันจะมีข้อจำกัดของมัน ลองใช้ดูนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวถ่ายมุมนี้ดีกว่า อืม ถ่ายมุมกว้างๆนี่แหละเออเห็นไหม ถ่ายมุมกว้างๆ โอเค ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้นะจ๊ะ ไปละเราทำงานค้างไว้
มัน
สู้ไปด้วยกัน
บอกมะเขือลักบี้
เออมะเขือลักบี้ใช่ตอบิโดลักบี้ใช่ใช่ป้าแล้วก็มะเขือลายแล้วแต่แล้วแต่ใครจะเรียกไง
อืม
เออ
มะเขือคางกบ
คางกบจะลูกกลมๆไม่เรียว โอเคนะจ๊ะ สู้ไปด้วยกันนะทุกคนนะลงคลิปสั้นสลับคลิปยาวนะจ๊ะ แค่นี้นะ